สวัสดีครับผมกลับมาเจอพวกเรา3คนอีกครั้งนะครับผมนายบาร์เทอร์
สวัสดีครับ
Reaction วันนี้นะครับผม
เฮ้ยอะไรอยู่ดีก็
เฮ้ย
drop tone
ให้เข้ากับธีมหนัง
อ๋อ
วันนี้นะครับเราก็จะมา reaction
เสียงเป็นอะไร
เรื่องธี่หยด
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับผมวันนี้เรามา reaction เรื่องหอมกลิ่นความรัก
ครับผม
นะครับผมสำหรับใครที่เป็นโอ้ติดตามเรามาจนถึง EP นี้นะครับพูดเลยว่ากำลังครึ่งทางแล้ว
อืม
นะครับผมครึ่งทางแล้ว EP 6เฮ้ย6วะพูดถูกว่า
EP 6 EP 6
หก
ครับ
ต้องบอกคนใน YouTube ก่อนเพราะคลิปนี้น่าจะได้ลง
ครับ
YouTube
ครับผม
เผื่อคนใน YouTube ตกใจว่า เอ๊ะทำไมโผล่มาเป็น EP 6 เลย จะบอกว่าเรา react ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ EP 1-5 ไปดูได้ใน
ครับผม
Facebook ของคชาบราเธอร์นะครับ
เป็น
ใช่ครับ
ครับผมไปติดตามดูได้นะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็มาดูต่อ
ผม
EP 6 ที่ YouTube นะครับผม
ครับผม
โอเคเป็นไงเรื่องครั้งก่อนได้เป็นทนายหน้าหอ
เป็นตั้งนานแล้วนี่
เป็นสักพักแล้ว
เป็นสักพักแล้ว
เฮียใน
แล้วก็แบบอันเมื่อคืนไอ้ก่อนหน้านี้คือเมาใช่ไหม
โอ้พ่อจอม
คือเมาแล้วพ่อจอมก็
เอ้ย
โดนไอ้
คุณใหญ่ดิแฮทเลย
คุณ
ใหญ่พ่อจอมไม่เมา
ใหญ่แฮทแล้วก็คุณใหญ่แฮทแล้วก็กลับมาแบบว่าสารภาพชุดใหญ่เลย
หวานเลยนะ หวานเลยนะหวานเลยนะไม่แต่ครั้งนี้เหมือนจะต้องไปออกงานกัน
อืม
นะครับไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะดูจาก teaser คือเหมือนจะมี
ความเล่าฉาน
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนเมืองเหนือ
เออ
นะครับมามันจะมาสร้างปัญหา
มาเจาะแจ๊ะจื้อจะ
นะครับมาจู้เจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับผม
อืม
โอเคครับแต่ก่อนที่จะไปดูกัน
ฝากกดไลค์
ตัวเจ๊
กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
ครับผม
ไปดูกันหอมกลิ่นความรัก EP 6
EP ที่6
เฮ้ย
คุณใหญ่
คุณใหญ่ โกรธอะไรผมหรือเปล่าครับ
ไม่มี เปล่า ไม่มี แค่เจ็บ
พ่อจอมไม่รู้เลยหรือ
โอ้โห
โอ้ย
ว่าฉันคิดเช่นไรกับพ่อจอม
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
กลางวันแสกๆ
เอ่อ ไม่รู้ครับ
เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น
เอาทำเกมลุก
ใจเย็น
ใหญ่
คุณใหญ่ใจ
เข้ามาใกล้อะไรขนาดนั้นล่ะครับ
คุณใหญ่
จู่โจมแบบสายฟ้าฟาด
คุณใหญ่ใจเย็นๆนะ ผิดผีนะคุณใหญ่
อีก4 EP เองไม่เหลือเวลาแล้ว
คุณใหญ่
ฉันก็กำลังคิดว่า เหตุใดนะ ฉันจึงได้รักพ่อจอมมากขนาดนี้
อืม